อุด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 ตามลูกหมูไป มอ
มาแล้ว
วัวขุนเอาหมูหมูน้อยหมูน้อย เอาเข้ามาบ้านเด้อตามหมูมามาตามมา มากินนมมากินนม พี่ดวงเอานมให้หมูน้อยกิน เอามากินนมเร็ว เด็กๆหมูสามตัว แม่มันหายไปไหนพี่ดวง
แม่มันอยู่ทงคุณ
อ๋อแม่มันอยู่ทุ่งนาเนาะ หมูสามตัวกินนม
พี่ มวนดำพี่
เลี้ยงทั้งบัวขุนโคขุนนะคะ แล้วก็ หมูเป็นแม่หมู หมูโอ้ดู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  หมูคุโรโบตะด้วยโอ้โหอันนี้คุโรโบตะบ่
จักแล้วจะคู่เขาแล้ว
หมูดำ น้องหมูสวัสดี วันนี้มาเยี่ยม โอ้หมูตัวโตจังเลย สวัสดีเพื่อนใหม่
พี่พี่พี่
ฮะ มาตามรอยเท้าพี่ดวงนะคะ โอ้อันนี้นี่หมูโหหลายตัวเลยลูกมัน อันนี้หมูมันมีหมูด่างด้วยทุกคน อันนี้แม่หมูตัวใหญ่มากเลย
ตัวนี้ มันได้เกาตู่เลยมัน
บอ ดูดูดู เรามาเยี่ยม ลูกเธอ โอ้โหลูกเป็นเยอะเลยทุกคน นี่ อันนี้มันไม่มีลูกนะ
ลูกมันเฮาหันหมดนะมันนะ
อ๋อมันมาเล่นที่นี่กันหมดแล้วมันมีสีด่างๆด้วยนะเนี่ยสีด่างด้วย
อยู่น้ำเดียว
ทุกคนน่ารักจังเลย ลูกหมูอุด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 คลิปนี้นะคะก็พามาดู ลูกหมูนะคะของพี่ดวงค่ะ ก็เกษตร แบบบ้านๆเรานะคะพอเพียงตามรอยเท้าพ่อค่ะทุกคน อยู่บ้านเรานะคะแล้วก็เนาะเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักนะคะเนี่ย มีโรงสีข้าวนะคะตามคลิปที่แล้วนะคะที่พี่ดวงเลี้ยงโคขุนนะคะ หมูนี่เลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วคะพี่ดวง
โอ้โห จ้ะ
ฮะถึงเลี้ยงหมูนี่ที่หลังนั่นเนาะ โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย ดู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  แล้วมันกินข้าวกินลำเหรอ
กี่ลำ
กินลำ
กินลำ
จ้ะ ตามพี่ดวงไป ให้กินลำเขาขายยังไงคะพี่ดวงนี่
โลละ100
กิโลละ100ตัวเป็นตัวตัวนี่บอก
เออสั่งเป็นโตโตโลละ100
โอ้เนี่ย โอ้มันกินหมูน้อยมันกินหมูสามตัว โอ้ยนี่ปีนขึ้นอยากออกมา มันอยากออกมาวิ่งข้างนอกบ่หมู แม่หมูอยากออกมาหาลูกเหรอ ตัวนี้แม่อยู่บ่ อ๋อไม่ใช่แม่แม่อยู่ในสวนนู่นทุ่งนะ
โอ้แม่มันอยู่ทงหน้าบุ
เนี่ยบัว หมูกินนมเลยแล้วกินแล้วก็นอน เนี่ยบัวมันก็นอนเอาโคขุนนี่เอ้ามันมีเห็นติดหูไอ้เพิ่นนี่นะ อะไรติดหู
เออเดี๋ยวนี้เขาติดหูแบบนี้เขามาขุนแล้วเขาสิติดแบบนี้
โอ้ เขาต้องติดที่หูมันมีสัญลักษณ์นะคะ ทุกคนเนี่ย
เขาสิเฮ็ดแบบนี้กันนะเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ โคขุนนะคะ ตั้งแต่นั้นมาได้ขายหรือยังคะเนี่ย
โอ้ขายแล้ว
ขายไปแล้วนะ อันนี้รอบใหม่ไหมคะ
จ้า
โอ้โห อันนี้รอบใหม่ล็อตใหม่นะคะ ทุกคนเนี่ย ก็ล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งก็เป็นตัวหนึ่งก็เป็นแสนแล้วนะคะ เนี่ย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ณ ถิ่นภูไทสกลนครค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดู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 